อยู่ที่ไหน กับใครใจต้องสู้ เรียนให้รู้ ดูให้จำ ทำให้ได้ เรื่องของเขา อย่าเอามาใส่ใจ เรื่องตัวเอง ต้องทำให้เสร็จสมบูรณ์ เจริญสุขท่านสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ เสียงธรรมจากวัดรัตนปัญญา ซึ่ง มีอาตมภาพ พระครูรัตนปัญญาวิเทศ หรือว่าอาจารย์กุ๊กไก่ ก็ได้กลับมาพบกับ ท่านผู้ชม ทาง Facebook ของวัดรัตนปัญญา ซึ่ง ก็จะได้นำสาระธรรม อันเป็น เรื่องของ การใช้ ธรรมะในการดำเนินชีวิต แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเราควรจะทำให้ เป็นความดีเป็นความสุข นะไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน นะไม่ว่าจะนั่งไม่ว่าจะยืน นะไม่ว่าจะเดินไม่ว่าจะนอน นะทุกอริยาบถ เราจะต้องมีความสุข นะกับการที่ เราได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นๆหลวงพ่อปัญญานันทะ ท่านได้ฝากมรดกธรรมไว้ แก่ศิษยานุศิษย์ว่า5ดี นะก็คือ คิดดี พูดดี ทำดี คบคนดี แล้วก็ไปสู่สถานที่ดี นะทั้งหมดนี้ก็คือคำสอน ที่ทรงคุณค่า คนเรานี่ถ้าคิดดี ออกมาจาก จิตใจ ออกมาจากสมองออกมาจากความคิด นะก็จะทำให้การพูด นะเป็นไปในทางที่ถูกต้องเป็นไปในทางที่ สามัคคี นะการกระทำก็เป็นการกระทำที่ ช่วยเหลือตนเองช่วยเหลือคนอื่นให้ได้รับความสะดวกได้รับความสุขตามสมควร ส่วนเรื่องการคบหาสมาคม นะก็ ทำให้สมาคมนั้นๆ ทำให้กลุ่มที่เข้าไปเกี่ยวข้องนั้น นะมีความรักมีความสามัคคีมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะแล้วก็ไปสู่สถานที่ดี เช่นเรา ไป ในสมาคมที่ เขาทำความดีกันไปวัดนะ หรือว่าไป งานส่วนรวมที่เป็นประโยชน์ เช่นงาน ที่เขาต้องการจะช่วยเหลือสังคม อย่างเช่น ไฟไหม้ น้ำท่วม หรือว่าอุบัติภัยต่างๆเราก็ไป รวมตัวกันเพื่อเอาสิ่งของต่างๆไปช่วยเหลือคนที่เขามีความทุกข์ ซึ่งในสังคมปัจจุบันนี้มีมากเหลือเกิน นะเพราะว่าภัยธรรมชาติกำลังเบียดเบียนมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ แผ่นดินถล่ม น้ำท่วมไฟไหม้ หรืออะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้ นะถ้าเรารวมตัวกันได้ นะทุกคนอยู่กันด้วยความรัก แล้วก็รักธรรมชาติ นะที่จะ ให้ธรรมชาติอยู่กับเราตลอด นะเราก็ต้องช่วยกัน รักษาสิ่งแวดล้อม ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ปลูกต้นไม้ไม่ทำลายต้นไม้ รักษาแม่น้ำลำธารให้มั่นคงให้ยั่งยืน นี่ก็เป็นเรื่องที่เราควรจะปลูกความสำนึกให้เกิดขึ้น สำหรับวันนี้ก็มีแหล่ธรรมชาติ มาให้ ท่านสาธุชนทั้งหลายได้ฟังกันซึ่งเป็น แหล่พิเศษ ซึ่งต่อไปก็อาจจะ นำมาให้ท่านได้ฟัง ใน เวอร์ชั่นต่อไปแต่เวอร์ชั่นนี้ท่านลองฟังดู ว่าการชมธรรมชาติความงามของธรรมชาติ ในป่าจะเป็นอย่างไรขอเชิญท่าน รับฟังได้ณบัดนี้ เดินชม พฤกษา นานาพันธุ์เห็นจัก กระจานเกาะต้นหูกว้าง เอะนั้นชะนี แล้วนี่ตัวบาง มันร้อนปีกกลางละเหินมาเกาะไผ่ แล้วนั้นไก่ป่าเออละหึงเออละหึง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  แล้วนั้นไก่ป่าคันมาแต่ไกล อดมองไม่ได้เจ้าไก่เสียงดี เห็นนกยุงทอง มาร้องรำแพนดูช่างงามแสน ในแดนไพรนี้ สัตว์มีหลายหลาก พันไม้มากมี อากาศก็ดีแดนนี้น่าชม หอมกระดังงาง ละง ละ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  หอมกระดังงา ลอยมาตามลม เด็ดเอามาชมสูดดมชื่นใจ น้ำตกกลางไพร ดูใสไหลเย็น มัดชาว่ายเล่น มันมาจากไหน อยู่กลางพนา มีปลาได้ไง เห็นแล้วสงสัย อยู่ใน อุรา นั่นนกกระยาง ละ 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 นั่นนกกระยางเยื้องย่างหาปลา แต่นก กระสา มาโฉบไปกิน เลื้อยพันต้นไม้ คือบอระเพ็ด สมุนไพรเด็ด แข็งแกร่งดังหิน โบราณว่าไว้ เลยนึกอยากกิน เอามาแตะลิ้นละคมจึงต้องวาง ลงชมเพลิดเพลิน ละ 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 ลงชมเพลิดเพลิน เดินเกือบลงทาง เกาะกัน ไม่ห่าง เยื้องย่างต่อไป มหัศจรรย์ละของธรรมชาติ ของดีเกลื่อนกลาด อยู่ในป่าไพร พอได้ชมแล้วละคลายทุกข์สุขใจ ยังจำกลิ่นอายของพันพฤกษา ในป่าไพรสน ละ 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 ในป่าไพรสนละเหมือนมีมนตรา ถ้าใครได้มา ได้เป็นบุญตาบุญ ใจ นี่คือ แหล่ธรรมชาติ ชมความงาม นะของสัตว์ ของพันไม้นะที่อยู่ในป่า นะทำให้เรารู้สึกว่าสบายใจ นะถ้าเราอยู่กับธรรมชาติก็คือตัวธรรมะนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ขอมอบ ความเป็นธรรมชาตินะให้ไว้กับท่านผู้ชมทุกๆท่าน นะเพื่อความดีงามเพื่อความสุขขอให้ทุกคน หันกลับมารักธรรมชาตินะเพื่อที่จะให้เราท่านทั้งหลายได้มีความร่มเย็นแล้วก็เป็นสุขโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนขอเจริญธรรม